ศพนะพี่เอาไปอุ้มใช่ไหม
มึงเอาศพเข้าบ้านนะ
ตำรวจไม่ 55พี่
ใครไม่คือใครที่บอกจะแหกคุกให้เพื่อนอ่ะทำไม
พี่สามารถไงเขาก็
รถมันอยู่กับอาโป
เพิ่งได้รถหรือเปล่า
เขารอแรมจากผมเมื่อกี้แต่ยังไม่ได้เอาไปให้ช่วยเพื่อนมา
มาเดี๋ยวกูเอาประมูลอินโนไปเป็นแรมให้ก่อน
ได้
เฮ้ยกูแคสว่ะรถหายไปไหนวะ
ก็เอาแรมเข้ามาแล้วกัน
ไม่อยู่บ้านเหรอเพื่อนรถอะ
เฮ้อรถเทล่า
มันเหินออกไม่ได้นะพี่เบล
ถ้ามันรู้มันต้องสวย
ไม่ใช่มันเหินได้แต่มันต่ำอ่ะ
เอาแรมไปวางให้เลย
เดี๋ยวไปสเกลบ้านมันดีกว่า
ไอ M8 มาดิ
เผื่อเจอตัวหลุด
เหินมา6,000นึงดิ เมื่อกี้
ไปวางแล้วเดี๋ยวพี่สามารถไป
พี่เล่นไม้ให้ดูหน่อยได้ครับได้
เอาแรมคือต้องการแรมรถอยู่ กำลังไปก็รอก่อน
ลีดมาพี่ ให้มันไปติดต่อขอเข้าเลยพี่กระจักกระจอทำยังไงวะมันเล่นมาแล้วอ่ะ พี่เล่นหน้าเล่นหลังไม่ค่อยเก่งวะบอกมาลด
พี่ชอบพี่แคสเหรอพี่ โจรเหรอครับโจรเหรอครับวัยรุ่น
โจรครับโจร
ไอ้เหี้ยประเทศนี้ยังมีกฎปล้นกฎอะไรอยู่เหรอวะเนี่ย
น้องทีเคียวอะไรของพี่นี่เขาอยู่แก๊งไหนอะพี่
โอ้หาไม่เจอเลยครับตอนนี้หายไปแล้วไม่แล้ว ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ล่ะครับ
สกอร์27-0พี่ขาด13แต้มพี่
ถูสบายเลยดิอย่างงี้
เฮ้ยมันไม่ได้ล็อกมันไม่ได้ล็อก ในบ้านตัวนึงไม่ได้ล็อก
เยี่ยมเขาเข้ามาบ้าน
มันมี4-5ตัวเลยเยอะมากเยอะมาก
พากูมาตายชัดๆไอ้เหี้ย
พี่ปูเล่นดีๆใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยพากูมาตายไอ้เหี้ย what the fuck
พุ่งไปเลยปะพุ่งไปเลยปะ
ไม่แล้วพี่แกเปิดทำไมอ่ะพี่แกเปิดทำไมกูก็เลยต้องตามเข้ามาไง ไอ้เหี้ยกูเป็นผู้ตามที่ดีไงพี่แกเปิดกูก็เลยตามไอ้เหี้ยแม่งอยู่กันเป็นร้อยไอ้เหี้ย
ออกไปเอาปล้นไปน่ะ
ไม่ผมเป็นผู้ตามที่ดีไอ้เหี้ย เขา
เฮ้ยห่อดิห่อดิมึงรออะไรอ่ะห่อดิ
เขาเปิดผมก็ตาม
ทับเปิดประตูหน่อยครับทับเราเปิดประตูหน่อย
เราเปิดประตู
เราเปิดให้เราเปิดให้เราเปิด
หนึ่งสองสาม เปิดแล้ว
อุ้มเหมือนนะมึงห่อด้วยข้างในอ่ะมาตัวนึงอ่ะ
ถ้าไม้พี่เก็บหมดพี่ได้ช็อตเลยเออเฮียกูต้องไม้ว่ะไอสัตว์ สนับแม่งเล่นไม่ได้เว้ยถือพื้นที่แคบๆอ่ะ เห็นเพื่อนเปิดผมก็เอาเลยแล้ว ไม่นี่รถก็เซิร์กนี่หว่าใช่ไหมคนดู
มึงห่อไปก่อนห่อไปก่อนแล้วมึงอุ้มไปเลยมึงอย่าเกี่ยงกันอุ้มนี่
อันนี้รถก็เซิร์กนี่หว่า โอ้ข่วย กุมารดำอยู่ไหนวะเฮียกุมารดำกู เปิดพนันหน่อยพี่ เอางี้เปิดพนันว่ารอดไหมแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวจัดให้ เปิดเดิมพันหน่อยอะ เปิดการเดิมพัน รอดไหมรอดไหมชนะไหมก็คือสำเร็จก็คือรอดไม่สำเร็จก็คือไม่รอดนะครับผม ไม่สำเร็จคือไม่รอดสำเร็จก็คือรอด เราจะรอดหรือเปล่านะครับมา พี่อยู่ประเทศไหนอยู่ประเทศแฟมครับโดนลากอยู่ครับผม ต่อรอเท่าไหร่พี่ ต่อรอ13คนเองไงเฮียน่าจะเอ๋ออยู่นะ ต่อรอ13คนครับ ที่นี่หมอไม่ไล่เคสด้วยโดนแน่นอนครับผมเรียบร้อยกู ไปโรงเรียนเจ๊ก อะไรวะมีแต่คนแทงรอดกันเต็มเลยแทงสำเร็จกันเต็มเลย ไม่มั่นใจในรถคันนี้เลยเหรอ007ในรถก็อตเซิร์กนะเนี่ย เองไม่มั่นใจในรถพี่เซิร์กเลยเหรอวะรถพี่เซิร์กโกงนะเว้ย ผมถึงบอกไงเนี่ยรถก็เซิร์กเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบ รถมันโกงนะคันเนี้ยผมบอกเลย ชาวสวนอาจจะรวยผมอาจจะเอ๋อก็ได้นะ ที่นี่มันไม่ได้เอ๋อยากมากมายนะผมบอกก่อนเข้าบ้านได้เรื่อยๆนะ ร้องเพลงแก้เปื่อยหน่อย ได้ผมร้องเพลงอะไรผมร้องไม่เป็นเพลงไม่ใช่นักร้องอะดิ โกงดิพี่เสกเอ้ยน้องเองก็จะไปว่าเขาไม่ได้รู้เห็นเป็นใจอะไรหรอก ที่เขาเสกอะเขามีเหตุผล เขาทำเพื่อให้เมืองมันไปต่อ เองก็จะไปแซะไปอะไรเขา
อยู่ในบ้านนะโดนตีคาบ้าน แต่กูอุ้มอยู่นะ
อันไหนคือไม่ก็คือ สำเร็จอะก็คือรอด ไม่สำเร็จก็คือไม่รอด
โดน
แล้วพี่คิดยังไงกับดราม่าเสกของดูไว้ดราม่าเสกของดูไว้เหรอพี่มองว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาไง
กูอยู่แถวบ้านชีเปลือย
เราจะไปยุ่งกับเขาทำไม เราไม่ได้ไปเล่นอยู่ที่วัดเป็นหลักอยู่แล้วนี่เราไม่ต้องไปออกเหตุผลไม่ต้องไปยุ่งหรอก เราเล่นที่แฟมนี่ เราเอาแก๊งมาลงที่แฟมเราเติมที่แฟมนี่เป็นกี่ล้านล่ะใช่ไหมเราก็ นิดนึงที่แฟมมันอ่ะเราก็ต้องมีโหวกเวกโวยวายบ้างตอนนั้นอ่ะนะ ใช่ไหมล่ะ ที่วัดเราไม่ได้ไปเล่นไม่ได้เอาแก๊งไปลงไง พี่เคยเสกไหมเคยดิ ตอนพวก test พวกโต๊ะคราฟอะไรเงี้ยมันก็ต้องเสกของปะวะเสกแล้วก็ตีดูเปอร์เซ็นต์ดูอะไรว่ามันติดง่ายไปไหมติดยากไปไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ทุกคนเขาก็รู้อะว่าตัวพี่เองนะครับ ของก็เปิดใน stream ตลอดตัวพี่เองไม่เคยแบบว่าไปทำอะไรแบบนั้นอะ ถ้าจะหาก็คงยากอะไม่มีอะ พี่จะเสกของให้แก๊งไหนอะไรเงี้ยไม่มีหรอกไปหาดูรถ กูมีแต่บริจาคเงินบริจาคบัตรประกันให้กับคนอื่น มีแต่ฝากคนอื่นเอาไปให้ มีแต่ให้เงินมีแต่ให้รถ เจอหน้าคนแปลกหน้ามีแต่ให้รถให้เงิน ตัวพี่ มองว่าของเงินพวกอะไรพวกนั้นมันไม่สำคัญอะ เราจะเอามาทำไมวะ แต่บอลไม่เหลือเอ้ยอาจจะ บอลมันอาจจะ สว่างสวัยสวยงามก็ได้ใครจะไปรู้ ผมดูแล้วน้องมันก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดนะจากที่ผมนั่งดู ตอรอมาแล้วรวยอาจจะรวยหรืออาจจะไม่รวยหรืออาจจะจน สมัยก่อนเคยใช้ทับ FIX กูจำได้สมัยเฟอร์รารี่ประมูล OC เอ้านั่นมันสมัยก่อนกูเล่นเป็นเหรอกูก็ทำไปทั่วหมดแหละ ซ่อมรถเองอ่ะคนรวยไอ้เหี้ยตอนหนีตำรวจอ่ะ <laughs> ปิดพนันดิ มันปิดไม่ได้ เอาละครับตอนนี้หลุดตำรวจไปแล้วครับเหลืออีก37นาทีนะครับ เสกฝนอย่างบ่อย โนสน no care ครับผม ใครมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับก็กูจะทำอ่ะทำไมอ่ะ ผมบอกตรงๆนะว่าดูจากสภาพแล้วไอ้คนนี้มันลากผมไม่เอ๋อแน่นอน ผมขอแสดงความเสียใจกับคนที่ลงไม่สำเร็จด้วยนะครับผม คุณเป็นชาวสวนแต่วันนี้คุณน่าจะสวนไม่ได้คุณน่าจะสวนไม่ออกครับ ผมดูจากทรงแล้วคันนี้มันดิ้นรนไปได้อีกไม่นานเดี๋ยวรถมันก็จะพังแล้วครับ อย่าฝืนอย่าพยายามถ้ายางแตกหนึ่งยางก็เท่ากับเกม ลีดเข้าไม่ได้ก็มันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วแหละสตอรี่มันเริ่มไปแล้วเนาะ จะให้ทำไง ผมกับไอคิวคุยกันบ้างแล้วนะคนดูอันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องมันก็มากราบผมมาขอขมาผมแล้วอะไรแล้ว ผมก็ ไม่อยากจะถือสาเด็กไม่เต็มบาทนะอันนี้ต้องบอกคนดูก่อน ที่เหลือก็รอมันปรับตัวนะฮะ รอมันปรับตัว ประเทศอะไร ประเทศเสกโลโซครับผม โอ้ยแซวเล่นครับแซวเล่นแฟมครับแฟม ใจสั่งมาครับใจสั่งมา หากว่าเธอผ่านมาได้เห็น เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน คงไม่เกี่ยวไม่คุ้นเลย ก็เธอไม่ชอบรัน ไม่สนและไม่แคร์ไม่อยากฟัง ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา ฟอร์มช่างเขาฟัง พี่กูรั่วอีกแล้ว มันกำลังมาบอลพ่อมึงไงบอลมันอยู่นิวเวอร์ พอมากเลยครับชอบเลย ไอเฮียนี่เกมไหมนี่โอ้จะเข้าบ้านนั่นนี่จะเข้าบ้านนั่นนี่ เอาแตกแล้วครับหนึ่งยางแล้วโดนบัมด้วยครับจากHOKZUN อ้าว เคสนั้นลากอยู่ด้วยครับลากด้วยแล้วก็ไล่เคสด้วยครับคันน้ำเงิน อาชิบหายแล้วมันดึงตำรวจช่วยนั้นน่ะแบบนั้นน่ะ พี่เล่นพื้นที่นี้แล้วพี่จะไปที่ไหนต่อ ATK What City and Star Town and ไปทั่วไปหมดอะครับผม ไปทุกประเทศแหละผมอะไปหมด
พี่เกมนะ
หมดแล้ว ตก
อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายตังค์ให้กับ คนที่ลงสำเร็จด้วยนะครับสำเร็จก็คือรอดนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับรับทรัพย์กันไปนะครับผมโอ้โหผมบอกแล้ว
ยิงไหมพี่ยิงใช่ไหม เดี๋ยวเอาศพไปส่งให้พี่
มันจะมาลากกูเอ๋อได้ยังไง ไอ้เหี้ย กำไร20รวยรวยรวยพ่อมึงอะ สำเร็จคือรอดเหรอใช่ครับผม นี่กูโดนนะเนี่ยแบบเนี้ย ไปไหมไปไหม
ใต้สะพานเหล็กเหรอ
ไปไหมครับไปไหม
รอดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับไปเปล่าไปเปล่า
เปล่าผมรถมันเอาไม่ได้
โอเค
เข้าเมืองน่าจะเยอะ
อันนี้เราต้องไปไหนครับเนี่ย
ไปแถวคาโนแล้วมันเพื่อนเล่นกันในเมือง
อันไหนนะ
เปลี่ยนศพอ่ะทำไมวะ
เอากระหลัดกลางก่อนก็ได้พี่คนเรา
แต่ชอบเข้าแก๊งอะไร ดูหีครับผม สูตรขาวครับ มาอยู่กับพี่ไหมน้องชาย พี่มาตามหาหญิงสาวที่ชื่อเคียวโกะอะเคียวโกะอยู่ที่เมืองแฟมอะ
อยู่หลักกลางกับพี่สองคนนะ
ที่จะพัดภาคจากกันไปนาน
ขอผีบ้านแล้วตกน้ำอ่ะใครทำขอผีไหม
หาลืมเลย
ขอผีต้องดิตรงบึงอ่ะ
ตรงบึงใช่ไหม
ตลาดกลางบึง
บังอยู่เนี่ย
เฮ้ยไปช่วยไกด์ต้องช่วยไกด์
ทำไมรถกูไม่แรงเลยวะคนดู
545 207ครับ
ไม่เอาชัวร์มาเล่นตรงนี้เลยรถไม่แรงครับ
มึงเอาแรมมาให้ด้วย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วแรม
3 กิโล3 กิโล
เฮ้ยตำรวจผ่านหน้าโรงพยาบาลไป
ไหนนะตำรวจอ่ะ
เลี้ยวไปทางสอนอ
แม่งรออยู่บ้าน
แล้วสรุปเบรกบูทเป็นไหมครับเป็นครับเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย ดูดิจากอันนี้จากวิ่ง240นะ เนี่ยขึ้นมา46ละ ดูครับ
ตัวมันหลุดหลังบ้านนะมึงมาหน่อยดิใครหลังบ้านหลังบ้านเราตัวนึง
กูกำลังไปมึงไล่ไปกันนะ
ตอนไปฟังกูตอนเราอยู่เต็มเลย6,000มาแล้ว
มันแหกกูให้เพื่อนไม่ขึ้นเฮ้ยไอ้ดุยมันแหกกู
ติดขยับขยับ
ขยับแล้วขยับแล้วเพื่อน
บ้านเรายืนนิ่งๆอ่ะคนเดียวยืนโง่
สีส้มปะ
มันรีเมคปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ขยับแล้วนี่ขยับแล้ว
อีโวขาวมาไปศพหนึ่งอีโวขาว
มันโลกมันโลก
อีโวขาว
ไอ้คอมพี่คอมมึงก็ลงพี่
อีโคขาวมาดิ
มันล็อกใครวะใครมันชอบล็อกแรมไว้
เขียนทิ้งเขียนทิ้งเขียน
เอาให้ผมได้ไหมครับศพนี้
เดี๋ยวพี่ไปเอาถุงศพใส่รถเทสลาสัก10ห่อ
เฮ้ยใครทำศพหลุดอ่ะ
ใครทำศพหลุดอ่ะ แพนด้ามึงหรือเปล่า
มึงมียืนบังนี่มันดิ
กูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่
ใครอ่ะใครอ่ะ
อันนี้ศพหลุดเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ชอบเลยครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับใครคนอุ้มจักเขาไปไหนแล้วรีเมคแล้วก็อุ้มเลยได้ไหม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะกำลังเอาไปให้เขาเมื่อกี้คุยเขาอยู่ค่ะเขาอยู่
อยู่ที่ไหนครับอยู่ในใจหรือเปล่า
เองไปแลกกระสุนมายัง
แลกแล้วพี่แลกได้เรียบร้อยครับชอบเรื่องอะไรเอานี่ไปพี่
อะไรอ่ะ
ข้าว
โอเค
พี่กินเลยเดี๋ยวจบ ดีปล่อยมือกินข้าวขับรถโคตรเท่พี่ชาย
เราไว้
ใคร
มันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อนตรงนั้นอ่ะ
น่าจะ
ตลอดแม่งบังโคตรเหี้ยไอ้สัตว์
อีสัตว์ตลอแม่งบังโคตรเหี้ย
พี่เบลไปพาวรถไหมเดี๋ยวไปส่งพาวพี่เบล
รถมันพาวไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ต้องรอประมาณ7 นาทีพาวได้
อยากอุ้มอยากอุ้ม อยากอุ้มอ่ะครับอยากอุ้ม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 
ได้พี่ช็อป
ว่าไงว่าไง
วันนี้เอาจริงวันนี้เอาจริง
พี่ช็อปสนับต่อยพี่
เอาสนับพี่
โอเคโอเค
ตู้ที่อยู่อ่ะ เอาใส่ตู้ให้หน่อย
ได้ได้
ให้พี่ชอบนะชอบนัวเลยพี่ โดดเป็นลิงเลยนะเหี้ยขยะ
ห่อเอาไปพี่ช็อป
ห่อเลย
ขอบคุณครับผม
ห่อสอง
ขออนุญาตนะเงิน 9,000
โอ้ยพกเงินตั้ง9,000อ้าวพี่ดึงไปแล้วใช่ไหม
ครับผม ไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่เลยครับ มาวันนี้วันตายของเจ้าไว้เจ้าเทียนมานี่มา เอาละครับผมเดี๋ยวเปิดเดิมพันนะครับผม <laughs> สำเร็จก็คือเออนะครับไม่สำเร็จก็คือไม่เออนะครับวันนี้อยากให้คนดูไล่ลำกันอยากให้คนดูด่ากันนะครับ
บ้านเยอะไปออกหน่อยบ้าน
ว่าไงมา
อุ้มอยู่ของที่ตายออก
ป้ารถสีดำปะ
สีดำที่ซีวิกซีวิกเอฟเค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อีกสักครู่ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ไม่จะไปรับไม่จะเข้า
อยู่ร้านหลังบ้านเลยอยู่ร้านหลังบ้านเลยตอนนี้
โอเคไปช่วยไปดึง
แบ่งคนไป2-3 คนพยายามสเตเดียม
ยังสเตเดียมไม่ได้สั่งเกมแล้ว
พี่เบลกำลังไปหาอยู่ล่าง
รอด้วยอย่ามา
หมวยโดนไล่ปั๊มแล้ว
อ๋อนะ สเตเดียมของเรามีสีฟ้า
เอาวันล่วงยิงล่วงแล้ว
ทำอะไรกันแม่กูออกไปเอ้าไอ้เหี้ยไปเบิกรถคนหนึ่งดิเอ้า
หมวย
เบิก120 โลมาให้
ช่วยหมวยหน่อยมาเราช่วยหมวยหน่อย จะพังแล้วรอเทปหน่อยรอเทปหน่อย หมวยจะพัง
อุ้ยเหี้ย
รอเทปไปรอเทปคนนึงไปรอใกล้คนนึงไปไม่ไหวไปไม่ไหว
เฮ้ยไปพี่ไปตกมดกูตกไอ้มดกูตก
ที่ไหนบ้านตกที่ไหน
โดนตกที่โคเคน เฮ้ย
เหรอใครขับวะสวย ขึ้นกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ตรงนี้
จะได้ตีจะได้ตี
What the fuck
เข้าบ้านมา
กำลังไปเติมบ้านหนึ่ง
นี่เนี่ย
ฮึมอ้าม
บินล่างตลอดกับเขาเยอะพี่กรณ์บอกกลับมาบ้านนะ
ไม่ต้องแล้วเหมือนจะไม่เข้ามันไม่กล้าวัดอย่าเพิ่งออกนะบ้านไม่ต้องรีบออกนะมันถ้ามันไม่บุกไม่ต้องรีบออกสัก 2-3 นาทีสเตเดียมเป็นไงบ้างสเตเดียม
ขึ้นรถไว้คนนึงดิเดี๋ยวมันล้มแล้วเว้ย มันอยู่ในคุกอ่ะก็ได้มาขึ้นรถคนนึง
ไอ้มดตายโอเค
ดุย
เข้ารถไว้แล้วนะ
โหลย้ำสเตเดียม
ให้
ที่ไหนพี่
รถจะลบ
ที่ไหนพี่
อ่ะมึงคิดว่ากูอยู่อย่างเงี้ยอ่ะลงเดิมพันก็ได้เต็มที่
ไปก่อนดิ
ครับอยู่ครับอยู่ครับ
แค่นั้นเนี่ยกูจะอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ
ไหนใครจะให้ช่วยอีกกูว่างแล้ว
บอสอยู่ไหน
บ้านเลยจะเทศเลยไหมพร้อมยัง
ให้หมดมาเดี๋ยวส่ง
มาบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยมันมีเพื่อน เนี่ยตำรวจไล่เป็นร้อยเลยไอ้บอส
ไหนที่ไหน
หน้าบ้าน
บ้านน้องหน่อยน้องหน่อย
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่
งั้นใครว่างต้องมารอไฟกับตลอแล้วถ้าเราได้ก็คือได้
ครับอยู่ครับอยู่
ผมแทงสวนนะพี่
ไม่ไหวนะ
สวนหาแม่มึงเหรอ
ไอ้มดตายบนโอเคนะไอ้มดตายบนโอเค
ในบ้าน
สำเร็จคือเออไม่สำเร็จคือไม่เออนะ อันนี้นะสำเร็จคือเออนะ
ไม่โดนไอ้นี่ไอ้โรเบส
สำเร็จคือเออนะอันเนี้ย
ยังไงกูใกล้นะ
ในบ้านด้วยตำรวจอยู่ในบ้านนะอย่าเพิ่งเข้ามา
กูอยู่ใกล้นะเดี๋ยวกู
ไม่ไล่หมวยเอ้ยมีคนไล่
ไอ้กูเข้าบ้านไม่ได้เลยใช่ปะ
ตำรวจอยู่ในบ้าน
บ้านได้ปะ
ดีวะชีวิตตอนนี้
รถใครหน้าบ้านวะเมา
ใครเอาออกดิ
ฮะฮะเฮียอะไร อย่าทำให้ผิดหวัง
สีส้มใครอะมาเอาออก
ไม่ผิดหวังหรอก
เข้าเลยเทสลากู
พี่ใครอยู่บ้านปะ
ขอมึนๆพี่วันนี้ วันนี้กูเอาจริง
รถอาลีบอกอาลีมาไปดิ
บ้านเข้าไม่ได้เหมือนเดิมใช่ปะ
ได้แล้วเขาได้แล้ว
ชิตไปไม่ถึงวะ
แอบพามาให้แล้วนะมัน
เจ้าอยู่ไหนอะ อยู่วงเวียนไข่อะ
เหรอกูใต้บ้านเลยเหรอ
เยอะอะหมวยตรงเนี้ยออกมันดักอะก็เล่นวนอยู่อย่างนี้แหละ
มาได้ตำรวจมันตายหนึ่งแล้วแต่มันไม่กล้าเข้าเลย ไม่กล้าวัด
ตายหนึ่ง
แต่มึงเล่นมึงวนเข้าบ้านได้นะ
ก็อีก3 คันเลยอะรับกันได้ใช่ปะเอ้ย
เอาหัวหีบไปเอ้ยรอรับนะเพื่ออ่านได้ไฟนะฮอมาละ
ใครโดนมาได้
เฮ้ย